สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างนะคะ สูตรนี้นะคะผู้คำนวณ ใช้ชื่อว่า สูตรล่างคิดแล้วมาแบ่งปันเดินต่อ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 64 นะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันผู้คำนวณนะคะ บอกเลยนะคะว่านี่ก็ปาเข้าไปวันที่เท่าไหร่นะคะที่ 5 แล้วนะคะที่ 5 ที่ 6 แล้ว ผู้คำนวณยังไม่ได้นำสูตรใหม่นะคะลงเลยนะคะ ตอนนี้กำลังไล่สูตรเก่านะคะ ที่เขาเข้าเมื่องวดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หลายๆงวดที่ผ่านมา ออกไปให้หมดนะคะ เมื่อไล่หมดแล้วนะคะคำว่าเดินต่อเดินต่อเดินต่อเนี่ย ก็คือสูตรที่เขาเข้านะคะ งวดที่ผ่านมา เมื่อเขาเข้าผู้คำนวณจึงนำสูตรพวกนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อไปนะคะ และเมื่อคำนวณสูตรเดินต่อหมดแล้วนะคะ ผู้คำนวณจึงจะ ลงสูตรใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ งวดที่ผ่านมานะคะ สูตรเก่า สูตรเขาเข้าเยอะนะคะ สูตรเข้าเยอะมากเลย ผู้คำนวณก็เลยแบบ จะรีบไล่แล้วค่ะ จะรีบไล่ ถ้าบางวันนะคะ อาจจะลง 3 คลิปออกไปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้นำสูตรใหม่นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อ ตามที่เราเคยพูดกันไว้นะคะ การคำนวณสูตรของร้อยสูตรนะคะ จะคำนวณจากดวงดาวณวันที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะคะ ได้ทำการออกรางวัลนะคะ ว่ามีดวงดาวใดบ้าง ที่ส่งผลเป็นคุณ เป็นโชค เป็นลาภให้กับเราได้ และผู้คำนวณก็มาทำเป็นสูตรนะคะ สูตรไหนเขาบอกว่าบนเราก็บอกว่าบน สูตรไหนทำไปแล้วเขาเป็นแนวล่างเราก็บอกว่าล่างนะคะ เพราะฉะนั้น ผู้คำนวณจึงต้องคำนวณใหม่เสมอนะคะ แต่ สูตรใดที่เราคำนวณไปแล้วนะคะ เขายังเดินต่อดีนะคะ เราก็นำมาแบ่งปันกันนะคะ และ ทุกๆอย่างที่ผู้คำนวณทำนะคะ ก็คือเรานำมาแบ่งปันกัน สำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันนะคะ ท่านผู้ใดชอบ รับชม นะคะ เมื่อรับชมแล้วถูกใจก็นำไปใช้ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ชอบนะคะ เห็นแล้วนะคะ ก็ขอให้ผ่านเลยไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรนี้กันต่อนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรล่าง ชื่อสูตรว่าคิดแล้วมาแบ่งปันเดินต่อ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 64 อ่ะ เรามาคำนวณไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดนะคะ มีเวลาว่าง เดี๋ยวเรามาบวกเลขไปด้วยกันนะ ช่วยผู้คำนวณบวกด้วย โอเคค่ะ 3 บวก 7 เท่ากับ 10 10 บวก 7 เท่ากับ 17 17 บวก 2 เท่ากับ 19 แล้วก็ใส่ 9 นะคะ ผู้คำนวณ ขอเตรียมปากกาแป๊บนะคะ โอเคค่ะ เริ่มมาก็ผิดเลย ทานโทษนะเพิ่มมาก็ผิดเลย ผิดเลย มองให้เป็นเลข9นะคะ 9บวกอีก1ก็คือ10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1สูตรนี้นะคะ สูตรล่างเราได้9 0และ1เลขที่ออกก็คือ1 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ มา2ตำแหน่งนะคะมาทั้ง9และ1ต่อนะคะ8บวก6เท่ากับ14 14บวก6เท่ากับ20 20บวก4เท่ากับ24แล้วก็ใส่4นะคะ4บวกอีก1เป็น5 5บวกอีก1เป็น6เราได้เลขล่างนะคะก็คือ4 5และ6เลขที่ออกก็คือ1 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5ล่าง มานะคะ5บวก3เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11 11บวก8เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ 9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขล่างนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ9 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มานะคะ ต่อนะคะ7บวก5เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก2เป็น19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1 <coughs> เราได้เลขล่างนะคะ ก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ3 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9ล่าง มานะคะ ต่อนะคะ3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก7เป็น12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4เราได้เลขล่างนะคะก็คือ2 3และ4เลขที่ออกก็คือ7 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ3ล่าง มานะคะ 8บวก0เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขล่างนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ1 9เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ มาทั้ง2ตำแหน่งนะคะทั้ง1และ9ต่อนะคะ2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14 14บวก6เท่ากับ20แล้วก็ใส่0นะคะ0บวกอีก1เป็น1 1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขล่างนะคะก็คือ0 1และ2เลขที่ออกก็คือ0 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0ล่าง มานะคะ ต่อนะคะ0บวก5เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ10 10บวก3เท่ากับ13แล้วก็ใส่3นะคะ3บวกอีก1เป็น4 4บวกอีก1เป็น5เราได้เลขล่างนะคะก็คือ3 4และ5เลขที่ออกก็คือ5 6เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ5ล่าง มานะคะ ต่อนะคะ7บวก3เท่ากับ10 10บวก3เท่ากับ13 13บวก8เท่ากับ21แล้วก็ใส่1นะคะ1บวกอีก1เป็น2 2บวกอีก1เป็น3เราได้เลขล่างนะคะก็คือ2ก็คือ1 2และ3เลขที่ออกก็คือ1 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ1ล่าง มานะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 64เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ2บวก6เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ14 14บวก8เท่ากับ22แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3 3บวกอีก1เป็น4เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลข ล่างนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรคิดแล้วมาแบ่งปัน นะคะ เดินต่อประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 64 นะคะ ก็คือ 2 3 และ 4 เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ 2 ตัวล่างของเราต้องบอกก่อนนะคะ ว่าการคำนวณนี้ การทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติแต่ต้องให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้ว แล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอ แต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ในวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 64 สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะ ได้คำนวณไว้ให้ ตั้งแต่งวดวันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ วันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ เราใช้ชื่อสูตรว่าสูตรล่างคิดแล้วมาแบ่งปันนะคะ 2 พฤษภา64 ที่เราให้ไว้ก็คือ 1 2 และ 3 นะคะ เมื่อเขาเดินต่อนะคะ ผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 เลขที่ได้ก็คือ 2 3 4 เขาจะมาหรือไม่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติแต่ต้องให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะ ท่านผู้ใดนะคะที่ต้องการสูตรนะคะ จะจดสูตรจดได้เลยนะคะ นี่นะคะสูตรของเรา สูตรนะคะ เราจะใช้หน่วยบนบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 1 และบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 1 อีก 1 ครั้งนะคะ แล้วก็บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 เท่ากับ x ตัวที่ 1 ได้เท่าไหร่นะคะ บวก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 2 และบวกอีก 1 เท่ากับ x ตัวที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ เราจะบวกกันทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะคะ หน่วยบนนะคะก็คือเลข2นะคะ หน่วยหน้าครั้งที่ 1 ก็คือเลข 6 บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 1 อีก 1 ครั้งก็คือเลข6นะคะ แล้วก็บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 ก็คือเลข8นะคะ เป็นที่มาของ 2 6 6 8 นะคะ ท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะ แคปหน้าจอได้ แคปหน้าจอเลยนะคะ ค่ะ และท่านผู้ใดนะคะ ที่ได้สูตรแล้วนะคะ และพอมีเวลาว่างนะคะ ท่านลองทำดูนะคะ ว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะ ผิดถูกอย่างไรนะคะ ท้วงติงเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ขอให้ท่านนะคะ ใช้ใบตรวจฉลากนะคะ ฉบับมาตรฐาน นะคะ ฉบับมาตรฐานนะคะ เราจะได้ไม่มีข้อกังขานะคะ เพราะฉบับมาตรฐานนั้นเขาจะเรียงถูก และผู้คำนวณก็บอกหลายครั้งนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดคอมเมนต์มานะคะ บอกว่าหาไม่เจอนะคะ หรือว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาไม่ถูกนะคะ จะพยายามสลับให้มันถูกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือบอกเลยนะคะ ว่าผู้คำนวณ จะไม่ทำอย่างนั้นเป็นเด็ดขาดนะคะ และผู้ที่คอมเมนต์เข้ามาถ้าท่านไม่เจอจริงๆนะคะ ก็ถือว่า ท่านลองหาหลายๆใบ แต่ถ้าท่านเจอแล้วหรือท่านเป็นคนคำนวณสูตร ท่านย่อมรู้ดีนะคะ และก็ผู้คำนวณก็รู้นะคะว่าหลายท่านเป็นผู้คำนวณสูตรเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามแล้วนะคะ ถ้าผู้คำนวณทำไม่ถูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ หรือว่าโยกย้ายนู่นนี่นั่น ป่านนี้ผู้คำนวณอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจนะคะ เป็นสิ่งที่ดีต่อกันเสมอ และจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้นานๆ มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี รับทรัพย์กันทั่วหน้า ในวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ